สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะครับมาพบกับคุณครูแสงสูในวิชาภาษาอังกฤษอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาเข้าสู่ใบงานเลยแล้วกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ฟังซีดีประโยคครูในข้อหนึ่งถึงหกโยงเส้นจากคำพูดในแต่ละข้อที่ดังภาพนะครับ ดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ โอเคนักเรียนลองดูตัวอย่างนะครับว่าเขาให้อย่างมานะครับ We eat together นะครับนักเรียนลองสังเกตเลยครับคำ keyword ของข้อนี้คือคำว่า eat นะครับ eat นะครับจะไปตรงกับภาพไหนก็คือภาพ B นั่นเองนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูข้ออื่นๆต่อนะครับ ว่าข้ออื่นๆเขาจะทำยังไงให้กับเรานะครับ อย่างข้อที่สองนะครับ keyword คือคำว่า play we play together ข้อ สาม นะครับ work นะครับเป็น keyword ก็ we work together ข้อ สี่ นะครับ this is my father นะครับ ข้อที่ ห้า ครับ we smile at each other นะครับ และข้อที่ หก นะครับ ข้อที่ หก นะครับ this is my sister นะครับแต่ข้อนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นักเรียนก็ต้องมาลองดูนะครับว่าแต่ละข้อที่เขาให้มานั้น มันจะไปตรงกับข้อไหนบ้างนะครับ นักเรียนลองดูนะครับ ไม่น่ายากใช่ไหมครับ แค่โยงเส้นนะครับ เขียนตามรอยประให้นักเรียนลองขีดเส้น แล้วก็โยงเส้นนะครับ นักเรียนจะให้สวยงามนะครับ โยงด้วยดินสอสี สีละหนึ่งข้อจะสวยงามมากนะครับ หรือถ้านักเรียนอยากจะระบายสีลงไปใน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 งานก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา